สวัสดีครับ อยู่กับ PJNfamily นะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อ อี พี สอง นะครับ ในการแนะนำ tool ต่างๆนะครับ ที่ใช้ในกับที่ใช้กับ AutoIt นะครับ ก็นะครับ tool หลักๆนะครับใน AutoIt นะ เราก็จะมีอยู่ สอง ตัวหลักๆนะครับที่เราใช้กัน ก็ตัวแรกก็เป็น Scite นะครับ ก็คือ SCITE ตัวนี้นะครับ ตัว Edit นะ แล้วก็ตัวที่เป็น Windows Info นะครับ AutoIt Windows Info ทั้งเวอร์ชันหกสิบสี่ แล้วก็ เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับ โอเค อันนี้เราจะมาเปิดตัว SciTE Editor ก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้คือ SciTE Editor นะครับ SciTE Editor ไว้ทำอะไรนะครับ SciTE Editor ไว้เขียนโค้ดนะครับ เขียนโค้ดโปรแกรมนะครับทั้งหมดเลยนะครับที่เราเขียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำสั่งในการ move mouse พิมพ์คีย์บอร์ด move window นะครับ จัดการไฟล์เราจะเขียนในนี้หมดนะครับ แล้วก็ tool ที่ใช้หลักๆนะครับ ก็จะคล้ายๆกับหน้าต่างโปรแกรมทั่วๆไปนะครับ ก็จะมีไฟล์นะครับ ก็มีสร้าง new project นะครับ ไฟล์ open นะครับ save save as นะครับ copy export มีมีเหมือนกัน edit เหมือนกันครับ ตัวนี้ก็จะมีคำสั่ง duplicate คำสั่ง copy นะครับ cut นะครับ search นะครับ search ไฟล์นะครับ control F นะครับ แล้วก็ replace นะครับ ที่ใช้บ่อยๆเนาะ เราก็จะมีไฟล์กับ replace ที่ผมใช้บ่อยๆ แล้วก็ส่วนของ view นะครับ ก็จะมี view toggle นะ view toggle ก็คือเป็นการเวลาเราสร้างฟังก์ชันเยอะๆนะครับ หลายๆฟังก์ชันนะครับ toggle ก็คือ toggle view คล้ายๆกับว่าพอมันเปิดเยอะๆ เรามีเป็นพันๆบรรทัดเนี่ย อันเนี้ยพอเราใช้คำสั่ง view toggle นะครับ มันก็จะเก็บลงไปจะเหลือแค่ตัวลายที่เป็นฟังก์ชันอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ tool ตัวนี้เป็น tool ตัวนี้จะเป็นคำสั่งในการ run นะครับ ก็คือ compile โปรแกรมนั่นเองนะครับ compile โปรแกรมก็จะเป็น F Ctrl เอฟ เจ็ด นะครับ build build ตัวนี้คือ build exe นะครับ เราจะ build ผ่านตัวนี้ก็ได้ โดยที่ไม่ต้องไปเข้าที่ไอตัวไอคอนที่เป็น exe convert ก็ได้ครับ ส่วนตัวอื่นเอ่ยมันก็จะมี build exe นี่ตัวไหนเนาะ compile script exe นี่ตัวนี้ครับ อ่า ตัวนี้ compile script exe นะครับ compile script exe ทำหน้าที่อะไรก็คือเอาไว้ compile ตัวโค้ดของเรานะครับ ตรงนี้เราก็จะเลือกไปที่โค้ดของเราโค้ดเราอยู่ตรงไหนนะครับ อ่า ก็จะเลือกโค้ดของเรานะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเลือกเป็น exe exe path ก็คือเราจะไว้ตรงไหนนะครับ ตั้งชื่อไปเราศูนย์ศูนย์หนึ่งเหมือนกันนะครับมาก็เซฟเป็น path แล้วสุดท้ายไอคอน โอเค ตัวนี้เลือกไอคอนที่เราจะใช้นะครับ แต่เหมือนไม่จะไม่ขึ้น ต้องไปที่ AutoIt เราลง เอ็กซ์ แปดสิบหก แล้วก็ไอคอน นี่ไอคอนจะมีให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับเรานะครับ แล้วโดยส่วนใหญ่ก็ใช้ไอคอนประมาณนี้นะครับ หรือมีไอคอนอื่นที่เราสร้างได้ เราก็มาใส่ก็ได้ เป็นไฟล์ที่เป็นจุดนามสกุลที่ว่าไอคอนนะ ก็โอเค สุดท้ายก็ convert อันนี้ผมไม่ได้ convert ให้ดู อ่าเดี๋ยวลอง convert ให้ดูก็ได้ครับ ไว้ตรงนี้แล้วกัน ไอคอนไม่มี ผม convert ไปเลย default ปั๊บอ่า เรียบร้อย convert complete คราวนี้เราก็จะไปที่อ่า exe ของเราก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ก็ ส่วนต่อไปนะครับ ส่วนต่อไปก็คือ Windows Info นะครับ ตัวนี้คือตัวสำคัญเลยนะครับ ในในการเขียน AutoIt เป็นตัวที่เราต้องรู้จักเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าเพราะเราต้องใช้ใช้งานมันเป็นประจำ อันนี้ขาดไม่ได้เลยในการในการที่เราจะเขียนในการที่เราจะ control ไอ ดี ของตัว Windows ต่างๆนะครับ สมมุตินะฮะเราต้องการ control หน้าต่างที่เป็นหน้าต่าง อย่างสมมุติอันนี้เป็น Explorer เนาะ Windows Info จะทำอะไร Windows Info จะเป็นการ identify นะครับ ก็คือจะโชว์รายละเอียดนะฮะของตัวหน้าต่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นสีนะครับที่ในตำแหน่ง อันนี้คือเป็นคล้ายๆเป็น Finder Tool ก็คือถ้าเราไปชี้ตรงไหนมันก็จะขึ้นไปตรงนั้น อันนี้เป็น tool นะครับถ้าจะให้เห็นชัดเราจะดูตรง summary นะครับ เราจะเห็นชัดเจนมาก อ่า โอเค เห็นไหมฮะ เรา move mouse ตรงตำแหน่งที่เป็น control click เนี่ย control click ตรงนี้ เนี่ย ตรงนี้ control click เนี่ยแล้วก็ตำแหน่งของเมาส์เห็นไหมฮะ อ่า นี่ ตำแหน่งของเมาส์ อันนี้เป็นสีนะฮะ อันนี้เป็น color อันนี้ position นะฮะ อันนี้เป็น control click class แล้วก็ ไอ ดี นะฮะ พวกนี้จะใช้ตอนที่เราเขียนเขียนโปรแกรมนะครับ เขียน command สำหรับ AutoIt นะ อ่า สิ่งที่เราจะได้นะครับ ซึ่งถ้าเราดูตรง summary มันจะเห็นครบหมดเลยอ่าตัวนี้เป็นชื่อไฟล์ Explorer นะครับ แต่พอเราเปิดเข้าไปข้างใน สมมุติผมเปิดเข้าไปในโฟลเดอร์อะไรกัน AutoIt นะตัวนี้มันก็จะขึ้นว่าเป็น เห็นไหมฮะ title ก็จะเปลี่ยนนะฮะ จากเมื่อกี้เป็น Explorer ใช่ไหม มันก็จะเปลี่ยนเป็น AutoIt นะฮะ class ก็จะเป็น Windows เหมือนเดิม แต่ตำแหน่งของตำแหน่งจะมีอยู่ สอง อย่างนะครับ ข้างล่างจะเป็นตำแหน่งของเมาส์ ตรงนี้นะครับ ตำแหน่งของเมาส์ แล้วก็ ไอ ดี control ส่วนตรงนี้ก็ตำแหน่งของเมาส์เหมือนกัน แต่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นตำแหน่งของ Windows นะฮะ อ่า ผมจะลองเห็นไหมฮะ Windows จะไม่เปลี่ยนนะครับ ตำแหน่ง Windows จะไม่เปลี่ยน แล้วก็ไซส์ก็จะไม่เปลี่ยน แต่ข้างล่างนะส่วนที่เป็นเมาส์นะ เห็นไหม position ตรงนี้จะเปลี่ยนไปเรื่อยเห็นไหมฮะอ่า โอเคนะครับเอาให้เห็นชัด อันนี้คือส่วนที่เรา พอเวลาผมเรียกว่า title นะฮะเราก็จะเห็น title เนี่ย ส่วน text ข้างในเราไม่ซีเรียสนะไม่ไม่ไม่ได้เน้นมากเราเน้นแค่ว่า เพราะส่วนใหญ่เราจะเราจะดูแค่ title นะครับของ Windows เนาะ ก็จบสำหรับ info นะครับ เราจะมาเขียนโค้ดกันนะครับ ก็ก่อนอื่นเราก็ต้องเซฟโปรเจกต์ก่อนเนาะ เราจะเซฟไป เซฟโปรเจกต์ไว้ที่ไหนนะครับ ก็ผมกดเซฟก่อนนะครับ อันนี้เป็น อี พี ที่สองแล้ว ผมก็ใส่ อี พี ที่สองแล้วกันนะครับ โอเค เซฟ โอเคครับ จะมาลองเขียนโค้ดง่ายๆนะครับ ลองใช้ เราจะมาลองใช้ Sci ตัว SciTE Editor ตัวนี้นะครับ เขียนโค้ดง่ายๆกันก่อน Message เราจะลองเขียน Message Box นะครับ นะครับ แล้วก็ Title นะ Title ก็จะเป็น flag ก่อน ใส่ flag ก่อนนะครับ flag เราก็จะเป็นศูนย์โอเค แล้วก็ Title ก็คือ วิธีรันก็คือไปที่ Tool นะ แล้วก็ เอฟ ห้า นะครับ ก็จะขึ้นมาแล้วครับ นี่คือ Title เนาะ Title Title คือสวัสดี To ไอตัว Text คือยินดีต้อนรับเข้าสู่ AutoIt นะ แล้วก็ตัวที่เป็นตัว generate ก็จะอยู่ข้างล่าง ตรงนี้จะเป็นเขาเรียกอะไรนะ ตรงนี้เป็นตัว output เหมือนกันนะครับ เป็นตัว output ที่จะโชว์นะครับ แต่ตอนนี้โค้ดยังค้างอยู่เนาะ เราถ้าเราจะให้จบก็คือเราจะต้องกดโอเคก่อน Message Box มันจะพอรัน Message Box ตราบใดที่เรายังไม่กดโอเคเรายังไม่กดปิด Message Box นะครับ ซอฟต์แวร์จะยังไม่จบนะ วิธีสังเกตว่าซอฟต์แวร์จบเราจะดูตรงไหน เราดูตรง output ตรงนี้นะครับ อ่า โอเคไปแล้ว จบนะครับ ก็คือ exit นั่นคือ exit code ละ exit code ศูนย์แล้วก็สรุปมาว่าใช้เวลาเท่าไหร่ในการรันโค้ดนะครับ ก็จบนะฮะสังเกตนะครับ ผมรันให้ดูอีกที อ่า เห็นไหมฮะ หน้าต่างขึ้นนะครับ หน้าต่างขึ้นแต่ยังไม่ exit นะ ยังไม่จบ exit แต่พอกดโอเคปุ๊บ อ่า ก็จะจบจะ finish ไป ตรงนี้แล้วแต่คนชอบนะครับ บางคนก็จะเอาไว้ด้านล่าง บางคนก็จะไว้ด้านข้าง วิธีย้ายก็คือไปที่ option นะครับ option เนาะ แล้วก็เลือกที่ vertical split นะฮะ อ่า ก็จะอยู่ด้านข้าง แต่ผมชอบเอาไว้ด้านข้างเนาะ เพราะมันจะเห็นยาวๆเนาะ ผมไม่อยาก ก็ประมาณนี้ เราลองจะลองเพิ่มโค้ดอีกตัวหนึ่งนะครับ เพิ่มโค้ดที่เอาไว้มอนิเตอร์ก็คือ console write นะครับ อ่า console write นะฮะ นี่ hello AutoIt นะฮะ เอฟ ห้า ครับ กดโอเคปั๊บอ่าก็จะขึ้นว่า hello AutoIt นะฮะ อันนี้อย่างที่คราวที่แล้วในคลิปที่แล้วผมบอกแล้วนะครับ ถ้าเราจะให้เห็น output ของเราชัดเจนโดยที่ไม่ปนกับไอตัว message ของตัวโปรแกรมนะครับ เราก็จะใส่ขึ้นบรรทัดใหม่ไว้นะครับ การขึ้นบรรทัดใหม่ก็คือเราจะเพิ่มเข้าไปเลยไม่ได้ เราต้องใส่ and ไว้ด้วยนะฮะ and ตัวนี้เนาะ แล้วก็ crlf นะครับ crlf คือขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ แล้วก็feed มาที่ตัวแรกนะครับ อ่ากด เอฟ ห้า อีกรอบ อ่า โอเค แล้วก็ปึ๊บเนี่ย hello AutoIt นะครับ เราขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ จากของเดิมก็คือจะอยู่ต่อท้ายตรงนี้นะครับ อันนี้ขึ้นบรรทัดใหม่ มันจะเห็นชัดเจนว่าอ่าโค้ดเราได้ output เป็นอะไร ตัวโค้ดคือสีดำเนาะ อันนี้ตัว run ตัวสคริปต์ run ของโปรแกรมนะฮะ ก็จะเป็นสีเขียวกับสีอื่นนะ ตัว output ที่เป็น console write ก็จะเป็นสีดำนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวผมแถมให้นะฮะ เวลาเรา run นะครับ เราจะลอง เราจะลองเอาเอาตัว Windows Info นะครับ มาเช็ค มาเช็ค title นะฮะ จะเห็นชัดเจนมากขึ้นนะฮะ เอฟ ห้า นะฮะ อ่า อันนี้เราจะเปิด Auto Info นะของตัว AutoIt มาเช็คดูว่ามันสามารถเช็คตัวมันเองได้ไหมนะครับ มันเช็คได้นะฮะ ก็ปกติเลยนะฮะนี่ฮะ อ่า อันนี้คืออะไร ก็จะบอกว่าสวัสดีครับนะครับ title คือสวัสดีครับ ตัว text คือ อ่ามองไม่เห็นชัด เราต้องไปที่ summary นะอ่า ตัว info เนาะ อ่า ตัวนี้คือสวัสดีครับนะครับ title title คือสวัสดีครับนะครับ แล้วก็ตัว visible text นะครับ text คือตัว visible text คือตัวนี้นะฮะนี่ฮะคือยินดีต้อนรับเข้าสู่ AutoIt นะฮะ ส่วนโอเคตรงนี้คืออะไรนะเราลองไปชี้ดู อ่า โอเค ตัวนี้คือ button หนึ่งนะฮะ button หนึ่ง control เห็นไหมดูตรง control นะเนี่ยฮะ ไอตัว navigator ตัวนี้นะครับ ตัว finder ตัวเนี้ยไปชี้ตรงไหนมันก็จะขึ้นมา อันนี้คือ button หนึ่งนะครับ คือ button โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาจะเรียก control นะ เราก็เรียกว่า control ไปที่ button หนึ่งเพื่อคลิกอะไรประมาณนี้ เวลาเมาส์คลิกมันก็จะชัวร์ขึ้นนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็หอมปากหอมคอนะครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เราจะเรียนเรื่องอะไรนั้นฝากติดตามมาด้วยแล้วกันนะครับสำหรับนี้ อี พี สอง นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปจนจบนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ